บก่อนรับฟังขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องออกัสด้วยนะครับ วันดีครับ วันที่ปู่นั้นพาหลานย้ายเข้ามาในเมืองพระเอกเป็นลูกชาวไร่ชาวนาที่ต้องย้ายมาเรียนในตัวอำเภอครับ เป็นอำเภอเล็กๆที่อยู่ในเขตเมืองปูซานนั่งรถนานลงมาก็ตดจนกระจุย ตดจนปู่นั้นเรียกหลานว่าไอ้ไส้เน่าไปขี้ทำไมพระเอกมีความสุขมากที่ได้ออกจากป่าเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เจอกับสิ่งใหม่ๆครับเพราะในเมืองก็อากาศดีไม่แพ้ตามป่าที่บ้านนอกเลย มีชายคนหนึ่งดึงกางเกงออกจากร่องตูด เขาทำหน้าโหดสบตากับพระเอกเต็มๆชายคนนั้นเดินเข้ามามีรูปร่างกำยำหำแข็งแรงทำให้พระเอกนั้นหลบสายตาเพราะหวาดกลัวชายคนนั้นมากๆชายคนนั้นง้างมือขึ้นมาเฉยๆพระเอกก็หลับตากลัวเสียแล้วที่แท้ชายคนนั้นแค่หยิบนิ้วโป้ขึ้นมาดูดนิ้วเล่นแค่นั้นเองฉายาของชายคนนั้นคือไอ้อ้วนลูกเจ้าของฟาร์มเลี้ยงไก่ขอเรียกชื่อตัวละครว่าไอ้อ้วนตามบทหนังนะครับที่เพื่อนๆทุกคนในหนังนั้นเรียกว่าไอ้อ้วนนะครับไม่ได้บูลลี่อะไรเลยและโรงเรียนที่พระเอกต้องย้ายเข้ามาเรียนมันก็คือที่ที่มีแต่คนนั้นเล่าว่ามีแต่เด็กเกเรเต็มไปหมดแค่เดินเข้ามาก็มีแต่คนมีเรื่องกันและมีรุ่นพี่พวกปี3เดินผ่านมาทางนี้พอดีครับปี3คุมที่แห่งนี้เดินผ่านพระเอกออกไปจนพระเอกนั้นกลัวจนตัวสั่นไปเลยและมีไอ้นักข่าวซึ่งมันก็เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมาพร้อมพระเอกพอดีมันคือผู้รู้ผู้ตื่นรู้ไปซะทุกอย่างทุกเรื่องมันจึงเตือนพระเอกว่าอย่าไปยุ่งกับพวกรุ่นพี่เด็ดขาดนะคะและครูประจำชั้นของพระเอกนั้นก็โหดสุดๆไปเลยซึ่งไอ้นักข่าวก็เสนอหน้ามาบอกว่าครูห้องเรานะเป็นอดีตนักเลงนะเว้ยอดีตนะเป็นนักเลงเคยรักผู้หญิงโดนผู้หญิงทิ้งไปครูเราเลยกลายเป็นตุ๊ดไม่เชื่อมึงก็ดูท่าสะบัดผมสะบัดบล็อกครูสิว่าไอ้ทิกอยู่ดีๆมีชายเสียงใหญ่ตะโกนเรียกให้พระเอกว่าออกไปเจอกันข้างนอกหน่อยดิชายคนนั้นคือไอ้อ้วนที่เจอเมื่อวานครับไอ้อ้วนทักทายผมเพิ่งเป็นเด็กใหม่มาเรียนที่นี่เหมือนกันพระเอกก็กลัวมากเพราะเมื่อวานนะไอ้อ้วนยังไม่ได้ตัดผมวันนี้เปิดเทอมไอ้อ้วนเลยตัดผมรอซึ่งไอ้อ้วนเห็นว่าพระเอกนั้นอยู่ใกล้บ้านกันจึงทำความรู้จักและขอเป็นเพื่อนกันนับจากนี้และนี่คือเด็กใหม่อีกคนมีชื่อว่าไอ้แบร์ครับเขานั้นเป็นคนโหดที่ไม่สนใจเวลาพระเอกนั้นทักทายทำความรู้จักเลยไอ้แบร์เป็นเพื่อนสนิทของไอ้อ้วนสุดๆวันๆของทั้งคู่นั้นถ้าไม่เรียนก็นอนชีวิตเด็กใหม่นั้นสบายไปจริงๆอยู่ดีๆก็มีเสียงดังมาจากชั้นบนคือชั้นของพวกปี3ครับไอ้แบร์จึงตะโกนออกไปบอกให้พวกปี3นั้นหุบปากเลยดิมึงอะเบาๆกันหน่อยรุ่นพี่พวกรุ่นพี่จึงเดินลงมาถามว่าเมื่อกี้ใครพูดวะพวกเขานั้นหาว่ารุ่นน้องนั้นไม่เคารพรุ่นพี่เลยไอ้แบร์มันก็ไม่กลัวแล้วบอกให้รุ่นพี่นะหุบปากได้แล้วถ้าอยากมีเรื่องอะเดินตามออกมาเลยก็รุ่นพี่นะเป็นซะแบบเนี้ยรุ่นน้องที่ไหนจะเคารพไอ้อ้วนจึงตะโกนบอกให้ไอ้แบร์นั้นใจเย็นๆอย่ามีเรื่องเลยเพื่อนไอ้แบร์ก็ฟังพวกเขานั้นนะเป็นเพื่อนรักของไอ้อ้วนรุ่นพี่จะลากคอไอ้อ้วนไปต่อยลากยังไงก็ลากไม่ได้เพราะตัวของเขานั้นหนักและใหญ่มากครับครูจึงมาห้ามไม่ให้รุ่นพี่มายุ่งกับเด็กปีหนึ่งอีกครูจึงตั้งแก๊งให้อ้วนเป็นบอสคุมหัวโจกของห้องให้ไอ้แบร์นั้นเป็นรองบอสคอยปกป้องคนที่อ่อนแอ และให้พระเอกนั้นคอยใช้มันสมองปัดเป่าพวกปี3ตอนนี้ปีหนึ่งมีแก๊งรวมกันทั้งหมด3คนแล้ว เป็นกลุ่มที่ไม่ชอบยุ่งกับใครเพราะไม่อยากมีเรื่องเลย นานวันก็ยิ่งสนิทกันครับ สนิทจนทั้งสามนั้นมีอะไรก็ไม่ปิดบังกันครับ และมีข่าวว่าปี3น่ะท้าปีหนึ่งต่อยมวยกินตัง ซึ่งปีหนึ่งมันก็แสบกระท้าปี3ต่อยเหมือนกันครับ ไอ้นักข่าวก็รับเดิมพันการต่อสู้ครั้งนี้ ไอ้แบร์มันก็สอนให้พระเอกว่าถ้าจะดูคนต่อสู้แล้วก็ให้ดูว่าคนนั้นน่ะมีสเต็ปเท้าที่เป็นมวยหรือเปล่า ไอ้แบร์จึงเดิมพันแทงไม่เลี้ยงไปคนที่เป็นมวยครับ จนชนะเดิมพันได้เงินอย่างมหาศาลมากมาย และเขาก็เริ่มสอนให้พระเอกนั้นกล้าที่จะชกต่อย เพราะไม่ว่าจะยังไงก็ต้องใช้วิชานี้ป้องกันตัว ไอ้แบร์สอนให้พระเอกนั้นออกหมัดออกไปตรงๆ ส่วนพระเอกนั้นเริ่มฝึกซ้อมและใจกล้าที่จะสู้คน เพราะเขาคือ1ใน3ที่จะต้องปกป้องปีหนึ่งครับ นานวันพระเอกและไอ้อ้วนก็สนิทกันสุดๆไปเลย แย่กันไปแย่กันมาจนเดินเข้ามาในห้องแจ็คพอตสุดๆเพราะมีคนมารอต้อนรับไอ้อ้วนและพระเอกอยู่ครับ พวกรุ่นพี่อยากจะมาทักทายให้รุ่นน้องนั้นเคารพ เขาได้ยินว่าไอ้แบร์นั้นมีเรื่องกับปี3เมื่อวาน พวกปี3เลยไม่พอใจหาว่ารุ่นน้องนั้นปีนเกลียว ไอ้อ้วนก็บอกว่าไม่อะพวกเราไม่ได้ปีนเกลียวเราขอโทษได้ไหมครับ ซึ่งผู้นำของปี3มีชื่อว่าไอ้โกครับ เขาไม่พอใจที่ลูกน้องมาหาเรื่องไอ้อ้วนแบบนี้ที่แท้มันพูดประชดเพราะไอ้โกนั้นอยากจะกระทืบไอ้อ้วนเต็มทีแล้ว มันจึงฝากเอาไว้สั้นๆว่าให้อ้วนระวังตัวเอาไว้ ด้านไอ้แบร์นั้นจะเดินชนกับรุ่นพี่ครับ แน่นอนว่ารุ่นพี่ไม่ยอมหาว่ารุ่นน้องไม่ยอมหลบ ไอ้แบร์จะต่อยแต่ไอ้อ้วนก็ห้ามเอาไว้อีกที ไอ้อ้วนก็บอกว่าเราอย่าไปเปิดศึกเลยแล้วอยู่กันสงบสงบนะดีแล้ว ไอ้แบร์ไม่ฟังสะบัดมือต่อยหน้ารุ่นพี่ไปเต็มๆ รุ่นพี่จึงหาว่าพวกปีหนึ่งนั้นเปิดศึกกับปี3แล้ว ไอ้แบร์ก็หัวเราะท้าทายว่าทั้งปี2ปี3มามึงมัดรวมกันมาได้เลย ไอ้แบร์ก็ไล่บวกกับรุ่นพี่ทันทีครับ พระเอกก็ห้ามรุ่นพี่เอาไว้อย่าเอาเก้าอี้ตีไอ้แบร์เพื่อนผมเด็ดขาด ปีหนึ่งก็พากันเชียร์ว่าเอาเลยไอ้พระเอกนั้นจัดการรุ่นพี่ครับ พระเอกก็ดันฟุกต่อยจนรุ่นพี่นั้นหงายท้องไปเต็มๆเลยนะซะพวกปีหนึ่งนั้นพากันวิววิวสุดยอดไปเลยเพื่อนและดีใจกันสุดๆ ปีหนึ่งทั้ง3คนตอนนี้ต้องเจอกับปี3ที่ไม่รู้กี่ปีเก้าอี้ไม้มีดมีครบงานนี้ตีกันใหญ่ครูเลยถามว่าทำไมไม่ไปตีกันข้างนอกโรงเรียนวะฮะ มีปีหนึ่งทั้ง6คนที่มีเรื่องเมื่อวานนี้ครับครูจึงได้ทำโทษตีตูดไอ้แบร์ไปก่อนคนแรก มาถึงคิวไอ้อ้วนครูบอกให้ผ่อนคลายอย่าขมิบตูดสิมึงอะครูตีเข้าไปก็ตีไม่เข้าครับเพราะไอ้อ้วนนั้นเก่งกล้ามตูดเอาไว้ยังแข็งแกร่งครูตีเท่าไหร่มันก็ไม่เจ็บเล่นเอาสักครูหมดแรงขอตัวลาพักร้อนกลับบ้านเลย ตอนนี้สมาชิกแก๊งมีรวมกันทั้งหมด6คนแล้วครับ ตอนนี้ปีหนึ่งเริ่มมีสมาชิกใจกล้าต่อกรกับพวกปี3ขึ้นมาเรื่อยๆ และอยู่ดีๆไอ้แบร์ก็ขอลาออกจากโรงเรียนแบบไม่มีเหตุผล โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้แบร์นั้นลาออกด้วยเหตุผลอะไร หัวโจกปีหนึ่งเหลือแค่พระเอกและไอ้อ้วนแล้วครับตอนนี้ ชีวิตของไอ้อ้วนชอบปอกไข่กินวันละเกือบ100 ฟองป้อนไข่ให้พระเอกกินเป็นเพื่อนสนิทกันสุดๆพระเอกก็แค่กังวลว่าทำไมไอ้แบร์ถึงลาออกไปแบบนั้น ไอ้อ้วนก็บอกว่าอย่าสนใจสนใจแค่ความหล่อของฉันก็พอไอ้ทิศไอ้อ้วนจึงถามว่าพระเอกนั้นอยากได้ยินเสียงในใจของฉันไหม ไอ้อ้วนตะแคงตูดตบเสียงโคตรดังให้พระเอกโดดแล้วจนร้องกลับบ้านการเวลาจึงทำให้ทุกคนนั้นลืมไปแบไปครับตอนนี้ และเพื่อนๆก็เล่าว่าพวกปีสามท้าปีหนึ่งต่อยกินตังอีกแล้ว เพื่อนๆจึงชวนให้พระเอกนั้นไปดู ซึ่งรุ่นพี่มันก็ชอบจับปีหนึ่งมาต่อยกินตังไอ้อ้วนมันก็ห้ามปีหนึ่งว่าอย่ามีเรื่องกับรุ่นพี่เลยนะ จึงทำให้ไอ้โล้นปีสามบอกว่าให้อ้วนนั้นหุบปากไปซะเพราะปีหนึ่งนะเห็นเงินเยอะเลยอยากจะต่อยเดิมพัน ซึ่งปีหนึ่งก็หวดกับไอ้โล้นทันทีและดูว่าฝีมือทั้งคู่นั้นสูสีกันมาก ซึ่งไอ้โล้นนั้นปีสามกำลังแพ้โดนขาล็อกคอเอาไว้ ปีสามจะวิ่งเข้ามารุมกระทืบแต่อ้วนตะโกนห้ามไว้ว่าถ้าใครเข้ามายุ่งแล้วก็กูกระทืบพวกมึงเละทุกคนแน่ไอ้โล้นมันหัวแข็งใช้หัวโบกหมัดจนปีหนึ่งนั้นแพ้โดนกระทืบเลยครับไอ้อ้วนกำหมัดโกรธสุดๆจะวิ่งเข้าไปต่อยพวกปีสามพระเอกจึงห้ามว่าเรานั้นอย่ามีเรื่องกันเลยนะเพื่อนทำให้ไอ้อ้วนนั้นใจเย็นฟังพระเอกและยอมถอยกลับครับไอ้อ้วนเป็นคนดีเป็นคนหุ่นหมีที่แสนอบอุ่นเขาจึงมีแฟนที่คบกันมานานเพราะไอ้อ้วนนั้นเป็นคนรักเพื่อนและชอบช่วยเหลือคนที่อ่อนแอพระเอกนั้นก็เช่นกันตอนนี้พบรักกับสาวคนหนึ่งแค่เห็นก็ตกหลุมรักเธอเข้าไปเต็มๆพระเอกและแฟนกำลังจะเดินกลับบ้านครับก็ถูกรุ่นพี่พูดจาข่มเหงและจะเข้ามาต่อย สุดท้ายใจก็ไม่กล้าพอกลัวรุ่นพี่จนผู้หญิงนั้นต้องพาวิ่งหนีพระเอกจึงขอให้อ้วนนั้นรุมกระทืบปีสามจบเรื่องนี้กันเถอะไอ้อ้วนก็ปฏิเสธเพราะเขานั้นไม่อยากมีเรื่องอยากเรียนให้จบเพียงเท่านั้น และมีเด็กปีหนึ่งมาฟ้องพระเอกว่าโดนปีสามรังแกครับพวกรุ่นพี่มันจะเข้ามากระทืบปีหนึ่งถึงห้องพระเอกก็ช่วยเอาไว้ไล่รุ่นพี่ให้ออกไป และในขณะที่อ้วนหลับอยู่พระเอกอยากเป็นฮีโร่คิดแผนการบ้าๆรับจ้างเคลียร์รับจ้างมีเรื่องกับรุ่นพี่ ปีหนึ่งคนไหนโดนรังแกมารับจ้างพระเอกได้เลยพระเอกเลยพาปีหนึ่งเข้ามาข่มรุ่นพี่ครับใช้แค่คำพูดพวกรุ่นพี่ก็กลัวหัวหดแล้วเขาทำเรื่องแบบนี้ออกไปโดยที่ไม่บอกไอ้อ้วนเลย แน่นอนว่าไอ้ล้นปีสามโกรธมากที่พระเอกเล่นแบบนี้ มันอยากจะท้าพระเอกต่อยอยากรู้ว่าพระเอกนั้นเก่งจริงหรือเปล่าหรือเก่งแต่ปากแค่เพียงไอโกนั้นเดินเข้ามาพระเอกจะวิ่งไปต่อยแต่เพื่อนๆก็ต้องห้ามเอาไว้อีกครั้งลากพระเอกออกไปเพราะไม่อยากเปิดศึกกับรุ่นพี่เมื่อไอ้อ้วนรู้ข่าวที่พระเอกทำแบบนั้นเขาโกรธเอามากๆที่พระเอกทำแบบนี้ ที่ไม่อยากมีเรื่องกับรุ่นพี่เขาพยายามเลี่ยงมาโดยตลอดเลยพระเอกก็หาว่าไอ้อ้วนนั้นเก่งไม่จริงดีแต่พูดเป็นคนใจป๊อตหลังจากนี้เขาไม่เชื่อใจให้อ้วนเป็นหัวหน้าอีกแล้วเพราะเขาเห็นว่าไอ้อ้วนนั้นยอมรุ่นพี่มาโดยตลอดสงสัยกลัว ตอนนี้กลุ่มแตกกันพระเอกไม่ยอมรับฟังไอ้อ้วนอีกต่อไปไอ้อ้วนก็งอนครับไม่ยอมพูดกับพระเอกเลย พระเอกก็เช่นกันไม่สนใจอะไรไอ้อ้วนเลยครับครูจึงถามมือพระเอกน่ะเป็นอะไรทำไมมีแผลพระเอกเลยแซะไอ้อ้วนว่าที่มือเป็นแผลก็ดีกว่าคนใจป๊อตตัวใหญ่ไม่กล้ามีเรื่องกับคนอื่นไงครูเวลาไอ้อ้วนมาหาพระเอกก็มักจะเดินหนีครับจนพระเอกนั้นได้ทราบข่าวร้ายว่าคุณปู่ได้รับบาดเจ็บเกิดอุบัติเหตุล้มที่ทำงานไอ้อ้วนก็ห่วงมากว่าพระเอกหายไปไหนวะไม่มาเรียน 3-4 วันแล้วพระเอกต้องทำงานแทนปู่หาเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาล เขาร้องไห้ที่ต้องมาเจอชะตากรรมอะไรแบบนี้ สุดท้ายเพื่อนๆก็เดินเข้ามาขอไอ้อ้วนขอให้เพื่อนนะสมัครงานช่วยกันหาเงินให้กับพระเอกครับทำงาน5คนก็ได้เงิน5เท่า เพื่อนให้ใจเต็มร้อยทั้งๆที่พระเอกนั้นขี้แงครูก็ไม่โกรธเลยที่เห็นว่าเด็กๆนั้นนอนหลับในคาบเรียนกินข้าวก็แบ่งกันกินจนสามารถรวบรวมเงินได้พระเอกนำเงินไปรักษาปู่ครับ แล้วเวลาพระเอกกลับมาเรียนเขาก็ขอบคุณเพื่อนทุกอย่างครับ คุยกันอย่างสนุกสนานแต่ความซวยก็บังเกิด เขาทำกาแฟหกใส่ไอ้โล้นครับ ไอ้โล้นมันจึงสั่งให้พระเอกไปซื้อเสื้อตัวใหม่มาชดใช้ให้มัน พระเอกก็บอกว่าขอโทษพูดดีๆขอโทษรุ่นพี่ออกไป แต่ไอ้โล้นมันยั่วโมโหถามว่าปู่มึงยังไม่ตายอีกเหรอวะพระเอกฟิวขาดต่อยไอ้โล้นไปเต็มๆแต่ว่าต่อยไม่เข้าครับ หัวของไอ้โล้นนั้นแข็งมากพวกพระเอกเลยโดนรุ่นพี่ลากตัวไปกระทืบเป็นชุด และได้ไอ้อ้วนมาช่วยพร้อมกับบอกว่าปล่อยเพื่อนกู รุ่นพี่หาว่าพระเอกนั้นเปิดศึกกับพวกมันก่อน มันจึงท้าให้ไอ้อ้วนนั้นรวมพวกมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ ไอ้อ้วนก็บอกว่าไม่อะเจอกันเลยวันนี้ดีกว่า พระเอกก็ส่ายหัวไม่ให้ไอ้อ้วนนั้นรับคำท้าพวกมัน ไอ้อ้วนอยากจบทุกอย่างเลยนัดกันไปตีหลังเลิกเรียน ไอ้อ้วนก็บอกว่าพวกของเรานั้นมีไม่เยอะนะ จึงทำให้พระเอกนั้นเศร้าใจมากที่เป็นต้นเหตุของการมีเรื่อง ไอ้อ้วนตะโกนถามว่าพวกมึงหายบาดเจ็บหรือยังวะเพื่อน พระเอกก็บอกว่าพร้อมเราไปตีกับพวกปีสามกันเถอะ ไอ้อ้วนนำทัพปีหนึ่งเดินออกมา วันนี้ต้องตัดสินเพื่อที่จะให้ปีสามนั้นไม่เข้ามายุ่งอีก ปีหนึ่งที่ใจกล้านั้นมีน้อยมากๆครับ และมีพวกนักเลงนั้นยืนขวางทางรอกลุ่มไอ้อ้วนเอาอยู่ พวกมันเดินใส่จนไอ้อ้วนนั้นถามเอาว่าพร้อมหรือยังวะเพื่อนๆงานเนี้ยช่วยกูหน่อยนะมึง พวกนักเลงนั้นพร้อม support เพราะทุกคนไม่มีใครสู้ไอ้อ้วนได้เลย จึงทำให้พวกนักเลงกลุ่มนี้นั้นยอมติดตามไอ้อ้วนเพื่อยกพวกไปกระทืบปีสามครับ ตอนนี้ปีสามและปีหนึ่งเผชิญหน้ากันแล้วครับเขตนอกเมือง ไอ้อ้วนบอกว่าเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะครับรุ่นพี่โก ไอ้อ้วนนั้นกระโดดถีบเปิดใส่รุ่นพี่ไอ้โกไปก่อนเลยครับ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งนั้นบวกกันจนยับเลย ตีกันใจกลางเมืองเพราะทนไม่ไหวกับรุ่นพี่อีกต่อไปแล้ว ปีหนึ่งเลยต้องต่อสู้เพื่อที่จะได้เรียนต่อไม่งั้นถูกรุ่นพี่ข่มเหงตลอดไป เป็นศึกสุดท้ายที่อ้วนจะดวลกับไอ้โกครับ และเป็นไอ้โกที่โดนไอ้อ้วนนั้นต่อยปลายคางจนหงายท้องไปเลย ปีหนึ่งกำชัยชนะได้ทั้งหมดเลยครับพอพระเอกนั้นกลับมาก็ฉลองกันชุดใหญ่ที่ชนะปีสามพระเอกก็บอกให้ไอ้อ้วนนั้นนอนค้างที่นี่นะอย่ากลับบ้านเลยดึกแล้วอันตรายเพื่อมีพวกปีศาจนั้นดักทำร้ายพวกเราอยู่ ไอ้อ้วนก็ไม่ฟังจึงเกิดเหตุร้ายขึ้นครับ พี่สาวของไอ้อ้วนบอกว่าไอ้อ้วนถูกพวกปีศาจรุมเอาไม้ตีหัว จนตอนนี้อาการโคม่าหมอยังบอกว่าไม่ได้สติเลย แฟนของไอ้อ้วนนั้นเสียใจมากที่รู้ตัวว่าไอ้อ้วนนั้นแย่พระเอกก็แค้นใจสุดๆที่พวกปีศาจนั้นลอบกัดแบบนี้พากันไปแจ้งตำรวจแต่ตำรวจก็บอกว่าไม่มีหลักฐานตำรวจจึงหาข้าวหาน้ำให้พระเอกกินครับ เขาเห็นว่าพระเอกนั้นนั่งร้องไห้เขาจึงนั้นสงสารมากๆ กินไปพูดไปข้าวกระเด็นใส่หน้าตำรวจ สุดท้ายไม่รู้จะสงสารใครดีตำรวจหรือว่าพระเอก พระเอกนั้นมานั่งเฝ้าไอ้อ้วนภาวนาให้เขาฟื้น เขาต้มไข่มารอให้ไอ้อ้วนลุกขึ้นมากินอีกครั้ง เขากั้นใจกินเพื่ออยากให้เพื่อนตื่นขึ้นมาเห็น ขอให้ฟ้านั้นเห็นใจคืนชีวิตเพื่อนผมมาที พระเอกมาเอาคืนไล่ต่อยพวกปีสามเลยครับ ต่อยรุ่นพี่เจ็บไปสองเหลือไอ้โล้นอีกคน พระเอกเข้าไปซัดล้างแค้นให้ไอ้อ้วนกัดจนไอ้โล้นนั้นร้องเล่นเอาซะไอ้โล้นนั้นกลัว และยอมเป็นลูกน้องเป็นลูกไล่ของพระเอกครับครูจึงถามว่าใช่พวกปีสามหรือเปล่าที่ทำร้ายไอ้อ้วนห้องเราครูจึงอนุญาตให้พระเอกนั้นไปเอาคืนให้ไอ้อ้วนเพราะครูเชื่อว่าเด็กๆห้องครูไม่ได้ไปทำร้ายใครก่อนแน่นอน ซึ่งไอ้แบร์ก็กลับมาที่นี่อีกครั้งครับ ที่ไอ้แบร์ลาออกก็เพราะว่าดูแลแม่ที่ป่วย เขาจึงลาออกกระทันหันไปหางานทำหาค่ารักษาของแม่ พระเอกก็รู้ข่าวมาจากไอ้โล้นว่าไอ้อ้วนโดนตีนั้นก็เป็นเพราะไอ้แบร์รับเงินจากพวกปีสามพระเอกเลยถามว่าทำไมไอ้แบร์ถึงทำแบบนี้วะเพื่อน พวกรุ่นพี่มันใช้เงินซื้อไอ้แบร์ให้สู้กับไอ้อ้วนครับ ไอ้แบร์ต้องการเงินเอาไปรักษาแม่ ไอ้อ้วนมันก็รู้อยู่แก่ใจและไม่โกรธไอ้แบร์เลยครับ เขายอมให้ไอ้แบร์ต่อยเพื่อให้ไอ้แบร์นั้นได้เงินไปรักษาแม่ ไอ้แบร์ต่อยไอ้อ้วนไปหนึ่งชุด ไอ้อ้วนสวนไปทีเดียวจนไอ้แบร์นั่นแพ้ ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักที่รู้ใจกันสุดๆ แต่ว่าไอ้อ้วนนั้นถูกไม้ตีหัวทีเผลอโดนรุ่นพี่รุมกระทืบ ทั้งไอ้แบร์และไอ้อ้วนตอนนี้โดนรุมตีโดนรุมกระทืบไปเป็นชุด ตอนนี้รุ่นพี่มันก็โยนเงินให้ไอ้แบร์เพื่อสู้กับพระเอกอีกครั้ง มันอยากให้ไอ้แบร์นั้นกระทืบพระเอกต่อหน้ารุ่นพี่ทุกคน เวลาพระเอกเข้ามาก็โดนไอ้แบร์ต่อยจนจุก คนเป็นมวยกับคนไม่เป็นอะไรเลยมันห่างชั้นกันเหลือเกิน พระเอกโดนต่อยแล้วต่อยอีกจนสู้ไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าไอ้แบร์พยายามส่งสายตาให้พระเอกรับรู้ อยู่ดีๆเขาก็ยอมให้พระเอกนั้นต่อยคางเข้าไปเต็มๆครับ ไอ้แบร์มันยิ้มให้ส่งซิกให้พระเอกเข้ามาได้เลย มันยอมให้พระเอกนั้นต่อยเข้าหน้าและเป็นฝ่ายยอมแพ้ ไอ้แบร์ขอยอมแพ้แต่พวกรุ่นพี่ไม่ยอมครับพวกมันรุมตีไอ้แบร์และกำลังจะรุมกระทืบพระเอก พระเอกก็โดนไปเป็นชุดโดนกระทืบจนหายใจไม่ทัน สุดท้ายปีหนึ่งก็รวมพวกกันมาเอาคืนครับพระเอกและไอ้แบร์ไอ้อ้วนหัวโจกปีหนึ่งยืนกันครบเลยตอนนี้ และได้ไอ้โล้นที่เป็นลูกน้องคนใหม่ของพระเอกมาร่วมสู้ด้วย มีรุ่นพี่หลายคนนั้นย้ายฝั่งมาอยู่กับพวกพระเอกครับ ไอ้อ้วนขอให้พระเอกนั้นไปสู้ตัดสินกับไอ้โก เพราะมีพระเอกคนเดียวที่เป็นหัวโจก1 ใน 3ที่พอสู้ได้ พระเอกก็โดนยำเพราะเขานั้นอ่อนแอเกินไป โดนเอาไปเหยียบหน้าย่ำยีสุดๆ ตอนนี้ทั้งสองแลกกันคนละหมัดเลยครับ ใครไวกว่าก็ชนะ ใครหมัดหนักก็กำชัยไป พระเอกนั้นเอาหัวบวกกับหมัดของไอโกจนนิ้วของมันหัก จึงทำให้ชัยชนะเป็นของพระเอกและปีหนึ่งทันที ทุกคนนั้นดีใจมากแต่งตั้งให้พระเอกเป็นหัวหน้าปีหนึ่งเลยครับ ที่พีคกว่านั้นก็คือพระเอกรวมปีสามและปีหนึ่งเป็นแก๊งเดียวกัน เพื่อที่จะไปกระทืบปีสองที่ไม่ยอมใครเหมือนกันครับ หนังเรื่อง Mr. Boss จบและอวสานลงเพียงเท่านี้ครับ